สวัสดีครับ เบอร์โทรศัพท์ภายใต้ชื่อของคุณถูกร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมาก จำเป็นต้องตัดสัญ
ไม่แต่เช้าเลย
โทษที พอดีมีหลายเบอร์
โอ๊ย
สวัสดีครับ โทรมาจากสรรพากรนะครับ ตอนนี้คุณได้รับสิทธิ์ขอคืนภาษีนะครับ
ขยันโทรมาเก่ง เสพไปกลางอย่างเงี้ย คนเขาดูออกกันหมดแหละ คราวก่อนนะก็โดนหลอกไปครั้งหนึ่งแหละ เกือบเชื่อ แต่มันจะพอมีวิธีไหนไหมวะ ที่จะพอจัดการกับพวกเบอร์แปลกนี้ได้เนี่ย โห มีคนโดนหลอกเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออ แจ้งบ้างก่อน มึงโดนกูแน่
ติดกลับแล้ว นึกว่าจะฉลาดสักแค่ไหน สุดท้ายก็งับเหยื่อจนได้ เอาสิ เอาเลย กดเลย
มันต้องส่งด้วยเหรอวะ
กดอีกนิดเดียว
สรุปมันไงกันแน่วะเนี่ย เหมือนหลอกอะแต่เหมือนไม่ใช่ว่ะโดนถล่มกดซะขนาดนี้ยังจะเชื่ออีกเหรอโอ้ยเขาก็โพสต์อยู่วิธีเอาตัวรอดจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็ใช่ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าไอ้นี่มันหลอกลวงนะเขาจะมาโพสต์อย่างนี้เพื่อ มีเหตุผล ถ้าเขาจะมาหลอกคนนะจะมาบอกวิธีป้องกันทำไม เฮ้ยนั่นดิหลอกคนในวิธีนี้ใครจะเชื่อวะก็คนโง่แบบเรานี่ไง เอ๊ะหรือว่ามันกำลังหลอกจริงวะ
จิ้มสิเฮ้ย
คิดไปคิดมาแปลกๆแล้วคือสรุปมันหลอก แต่ถ้าเป็นสอนว่าดูวิธีหลอกยังไง คือหลอกให้คนเห็นโพสต์ตายใจไม่ได้หลอก เห็นปะแต่เพจจริงก็โพสต์อย่างนี้นะ โอ๊ยแล้วสรุปโดนหลอกอยู่เนี่ย
โดนหลอกเต็มๆจ้า ปัจจุบันไม่ได้มีแค่เพจที่ถูกปลอม เว็บไซต์และแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็ไม่รอดครับ แม้แต่หน่วยงานของรัฐเองก็ถูกปลอมด้วยเช่นกันครับ วิธียืนยันว่าเพจไหนจริง ต้องมีสัญลักษณ์ Verified ติ๊กถูกสีฟ้าด้วย แต่ให้ดีฝึกสังเกตชื่อว่าสะกดถูกไหมด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ สมัยนี้เพจปลอมก็วิวัฒนาการตัวเองให้คล้ายเพจจริง หลอกว่าเป็นเพจจริง ด้วยการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อหลอกอีกที ระมัดระวังกันด้วยนะ
หลอกซ้ำหลอกซ้อนหลอกซ่อนเงื่อน2024ก็ยังใช้คำนี้ได้วะ
สำหรับแพลตฟอร์มอื่นก็ต้องมีสัญลักษณ์โชว์ว่าเป็น Official Account ด้วย เช่น Line Official ก็ต้องมีสัญลักษณ์โล่สีเขียว และที่สำคัญกว่านั้น หน่วยงานของรัฐจะไม่ส่งข้อความทั้ง SMS หรือ Facebook Messenger เพื่อวัตถุประสงค์ในการขอข้อมูลประชาชนโดยตรงเช่นนี้แน่นอนครับ